ว้าว ดอกเต็มต้นเลยนะคะ ใช้กับไม้ดอกทำให้ดอกใหญ่สีสวยสดใสสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ว้าว บอนสีนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ เราให้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีเขาก็จะแตกหลอดออกมาเร็วมากเลยค่ะ กาแฟดำค่ะ ขุดลงไป รอบๆเลยนะคะโตเร็วนะคะ มีสีสันสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะ ใส่ปุ๋ยต้นไม้ยังไงนะคะ ให้ได้รับประโยชน์สูงสุด ต้นไม้สามารถนำไปใช้ได้รวดเร็ว เขาจะได้โตไวๆ มีรากเยอะๆ สีสวยๆ ใบใหญ่ๆ กันเลยนะคะ คือมี FC นะคะเข้ามาบอกว่าแม่จิ๋มคะช่วยแนะนำวิธีการใช้กาแฟให้หน่อยนะคะ ว่าใช้ยังไงวันนี้เราก็เลยจะใช้เป็นแบบผงหรือว่าปุ๋ยแห้งนั่นเองนะคะ การใช้กาแฟให้ถูกวิธีต้นไม้ของเราก็จะสวยค่ะ วิธีไหนทำยังไง มือใหม่ทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับการบำรุงต้นไม้วันนี้นะคะ แล้วก็ใช้กาแฟยังไงให้ถูกวิธีนะคะ ต้นไม้ของเรานะคะ จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนะคะ ให้เขาสวยๆนะคะ ก็มีกาแฟนะคะ คุณผู้ชมจะใช้แบบ 3 in 1 หรือว่าเป็นแบบซองแบบผงนะคะ กาแฟดำแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วถ้าไม่มีแล้วคะแม่จิ๋มนะคะ ใช้กากกาแฟได้ไหมคะได้ค่ะกากกาแฟ กากชาได้หมดเลยนะคะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เพราะว่าในกาแฟเขาจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ ซึ่งมีสารจำเป็นนะคะที่ ต้นไม้ต้องการค่ะนำไปใช้บำรุงนั่นเองนะคะ ที่สำคัญนะคะในนี้ก็จะมีคาร์บอนนะคะ ซึ่งสามารถกำจัดไล่หนอนแมลงต่างๆศัตรูพืชต่างๆ ที่มารบกวนต้นไม้ของเราด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เปลือกไข่นะคะ คุณผู้ชมนำเปลือกไข่นะคะ ไปตำหรือว่าไปบดนะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ในนี้เขาก็จะมีแคลเซียมนะคะ ช่วยบำรุงให้ต้นไม้แข็งแรงค่ะ ต่อไปค่ะ ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ช่วยไปกระตุ้นรากค่ะทำให้รากเขาเดินดี เขาก็จะได้รับสารอาหารนะคะ ได้รวดเร็วต้นก็จะแข็งแรงค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงกันนะคะ คุณผู้ชมมือใหม่ทำตามได้เลยนะคะ เรามาทำปุ๋ยไว้ใช้เองแบบง่ายๆค่ะนะคะ
กันเลยค่ะ
เตรียมภาชนะนะคะ ผสมแล้วก็ใช้กาแฟดำค่ะ1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยอย่างนี้นะคะ อันนี้แม่จิ๋มจะทำให้ดูแบบจำนวนน้อยก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีต้นไม้ที่จะใช้เยอะนะคะ เราสามารถเพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เปลือกไข่บดนะคะ2ช้อน ตามด้วยชูรสนะคะ1ช้อนชาค่ะ กะกะเอาก็ได้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ ว่าเราใช้ยังไงให้ถูกวิธีต้นไม้ของเราถึงจะสวยนะคะ ไปเลยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ คุณผู้ชมอันนี้จะเป็นบอนโบราณนะคะ เป็นบอนบ้านๆของเรานี่แหละนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆฟอร์มเขาก็จะใหญ่ใบจะใหญ่สีสวยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงบอนสีแล้วต้นเล็กแคะแกรนไม่โตนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้สูตรนี้ได้ วันนี้แม่จิ๋มก็จะแนะนำนะคะ คุณผู้ชมว่าให้ใช้กาแฟยังไงนะคะ ใส่ปุ๋ยยังไงเขาถึงจะได้ผลดีเนาะต้นไม้ของเราถึงจะดึงค่ะ สารอาหารที่เราให้ไปเนี่ยมาใช้ได้รวดเร็วแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ใส่ยังไงนะคะเขาถึงจะได้ผลเนาะ จะเสียงดังนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมขอโทษด้วยนะคะ พอดีวันนี้มีงานบวชข้างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กาแฟแบบผงหรือว่าจะเป็นแบบ 3 in 1 ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมก็พรวนค่ะ เนี่ยค่ะ ขุดลงไป รอบๆเลยนะคะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ ให้รอบเลยนะคะ อันนี้เราจะให้อาหารแบบช้าๆ ได้กินแบบเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีเวลาที่จะให้ปุ๋ยบ่อยๆเนาะก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็กะการให้กาแฟเลยนะคะ ประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนแกงเรานี่แหละไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อต้นต่อกระถางค่ะ เท่านี้เขาก็จะโตเร็วนะคะ มีสีสันสวยงามนะคะ ให้เราได้ชื่นชมเนาะนี่ก็ขุดประมาณนี้ก็คือทำตามคลิปเลยนะคะ แล้วก็โรย รอบๆเลย ใช้ดินกบค่ะ วิธีนี้นะคะเขาจะได้รับสารอาหารแบบว่าช้าๆแล้วก็เรื่อยๆค่ะ แบบไม่เร่งรีบนะคะเนี่ย แล้วก็ใช้ดินกลบเลยนะคะ จะเป็น 3 in 1 ก็ได้นะคะคุณผู้ชมถ้ามี 3 in 1 อีกวิธีหนึ่งนี่คือเราผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ1ช้อนเหมือนกันนะคะ ต่อต้นต่อกระถางนะคะโรยรอบๆเลยจ้าอย่างนี้เลยนะคะ เปลือกไข่นะคะ เวลาเขาย่อยสลายไปเนาะก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ กาแฟเช่นกันทำให้ดินดีนะคะบำรุงทั้งดินด้วย ถ้าดินดีต้นไม้ของเราก็งามอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำตามทันทีนะคะ เพื่อให้เขาละลายนะคะ ปุ๋ยลงสู่รากโดยเร็ว ต้นไม้ของเราก็จะนำไปใช้ได้รวดเร็ว ก็จะโตไวแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมอย่าให้เยอะมากเกินไปนะคะ ถ้าเราให้ปุ๋ยมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราใบเหลืองได้นะคะ เพราะว่าได้รับเกินความจำเป็นนะคะ เราให้เขาบ่อยๆทีละน้อยๆดีกว่านะคะ เป็นผลดีกว่าเยอะเลยนะคะ นี่จะเป็นเงาะถอดรูปค่ะคุณผู้ชม สีสวยเต็มใบเลยนะคะ หลอดใหม่แทงมานะคะ แต่ว่ามันใบเล็กเนาะ ก็คือหน่อเขาเล็กนั่นเองนะคะ หัวเขาอาจจะเล็กเนาะ ก็เลยทำให้ต้นเขาเล็กแค่แกน แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะให้เขา ก้านสูงใบใหญ่นะคะ เราก็มาบำรุงด้วยสูตรนี้กันเลยค่ะ 3 in 1 นะคะ ช่วยกำจัดศัตรูพืชต่างๆในกระถางด้วยนะคะ พวกเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะคะ มดค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะโตเร็วนะคะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีค่ะ แล้วต้นไม้ชนิดอื่นใช้ได้ไหมคะแม่จิมได้นะคะ นี่จะเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นตระกูลอโกนิมาเนาะ เป็นสุขสมใจปองค่ะ คุณผู้ชมดูสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตค่ะ 1ช้อนต่อต้นต่อกระถางนะคะ ต้นไม้นะคะที่สำคัญนะคะ จะทำให้เขาเจริญเติบโตดี สวยงามนะคะ มีปัจจัยหลายอย่างค่ะคุณผู้ชม ทั้งดินนะคะ ถ้าเราปรุงดินดีเนาะรากเขาเดินดีเขาก็จะสวยงามค่ะ โตเร็วนะคะ แล้วก็แสงแดดการรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ต้นไม้สวยๆไว้ชื่นชมแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ทีนี้เราทราบแล้วว่าการใช้กาแฟนะคะ หรือว่าการให้ปุ๋ยให้ต้นไม้ได้ประโยชน์สูงสุดทำยังไงนะคะ รีบทำเลยค่ะ เราจะได้มีต้นไม้สวยๆก็ใหญ่ๆกันทุกคนเลยค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่จิ๋มทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ แล้วก็รอชมนะคะ ว่าคลิปหน้าแม่จิ๋มจะนำเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ